พันสอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีเจ
สวัสดีค่ะเจ
สวัสดีค่
นุสสวัสดีคร
นุช
ะ
ับ
โอ้ยค่ะผ่านพ้นไปรุ่นกันแทบร่มแทบใจ
หน้ามืดเลยบ่เจ๊
หูย หน้ามืดแล้วเนาะรุ่นแหม
หน้ามืดเลยติ
มันเข้าเฉียงเฉียงๆเนาะต้องอธิบายให้ เอฟ ซีก่อน
แมน มันเข้าเฉียง
แต่ว่า
นายกให้ดูหน่อย
เฉียง นี่มันเข้าตัวเนี่ยเฉียงเฉียงกันยังมา
มันเข้าตัวไหนชี้ให้ดูหน่อยครับ
เนี่ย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 สาม
หนึ่งกับ
เจนุช
หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยเอ้
สามโอ ยถ้าได้ตัดนี่เข้าเต็มเต็ม
้ย เต็มเต็ม
เนาะ
คือว่าเจ
ก็ยังว่าได้เฉียงเฉียง
ไปซื้อหนึ่งสี่แล้วมันอันติ
เขาบ่ขายมันอั้น
อืมก็เลยซื้อหนึ่งสามแทนอ
แมนได้หนึ่งสามแทนื
ม
ก็เลยได้เอาหยอดไว้หน่อยน่ะ
อืม ก็ถือว่าเข้าอยู่
แมน
แต่ว่าต้องตัดเล่นเนาะ
อืม
ต้องตัดเลนเอา
มันไม่เข้าตัวเน้น
บ่ได้เข้าตัวเน้น
ต้องขออภัย
อืม
เอฟ ซี เนาะ
แมนเขาต้องขออภัย
เอาใหม่เอาใหม่
เอฟ ซี
อืม
ครับ
เพราะว่าเจนุกับว่าก็บ่ฮู้กันว่าสิไปจั่งซี้เนาะ
เออ
อืม
แต่ถามว่าสามตัวเจนุสวงกลมให้อยู่ก็คือว่ามันถือว่าเข้าอยู่แต่มันเข้าเฉียงเฉียง
ให้วงกลมให้อยู่ แมน
เนาะ
เขาเฉียงเฉียง
ครับ ก็ถือว่ายังพอไปได้
ยังพอไปได้
เออ แต่ว่ามันก็ไม่เต็ม
บ่เต็มบ่เต็ม
ไม่เต็มร้อยอะ
ไม่เต็มร้อยแมน
ไม่เต็มคาราเบลอะไรไปไง
มันบ่เต็มคาราเบลเลย
โอ้ยคันออกหนึ่งสี่เท่าใดก็
โอ้พันคูณพันเด้อ
โอ
เขาออกหนึ่ง้สี่
อืม
มาออกสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ได้เท่าใดฮะนี่
ได้สองหมื่น
โอ้ก็
ค่าปลาทู
เป็นลมเลยติ
โอ้ยเกือบขาดทุน
โอ้ขาดทุนว่าสันเถอะเนาะ
ป๊าด
ขาดทุนซะเราเราไม่ต้อง
โอ้
เออบ่เกือบแล้วมันขาดแล้ว
เกือบแหละ
ขาดเต็มแม่แม่นอยู่โอ้
เออ
แต่แม่นเนาะเจเนาะ
โอ้เพิ่นแม่นอีหลีเด้อเด้อ
ไหนตรงไหนตรงไหน
เอาข่อยบอกแก้วอยู่
อยู่อยู่เนี่ย
บ่อเนี่ย
เบิกทราบเห็น
โอ
เออ
สามห้นึ่งเจนุชมันตรงเลขแก้วอยู่เอากันไว้แน่ว่าสั่นเพิ่นกะหนึ่งสี่ได้เพิ่นมากเพิ่นว่า
อุ้ย แม่น โอ้
อืม
แม่นอีหลีเพิ่นให้ปู่นี่
คันออกหนึ่งสี่นี่ได้หลาย
ออกดูสิได้หลายอีหลี
แต้มเดียวเนาะ
แต้มเดียวนึงอู้น่าสิอื้อเสีย
อืมเอาไหม
เสียหวยว่ะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ขอปูไหม
แก้มือใหม่ได้
อืม
เราก็จะเปิดดวงเหมือนเดิม
อืม
คือเก่าเฮ็ดคือเก่า
ทำเหมือนเดิม
แต่ว่าก็สิเฮ็ดน้อยลงเนาะ
เฮ็ดน้อยลง
เอฟ ซี มาร่วมผลไม้ได้เนาะค่ะผู้ใดจะร่วมเปิดดวงเสริมดวง
แม่น
เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าแต่ว่า เอฟ ซี ก็ได้บ่หลายได้หน่อยกับผู้บ่ถือก็มีเห็นบ่
ส่วนมากเขาจะเน้นแต่หนึ่งสี่กันสี่หนึ่ง
แม่น อุ้ย
เขาซื้อเต็มคาราเบลไงหนึ่งห้าสามน่ะ
อืม แมน
นี่เด้ก็ยังเน้นให้อยู่
อืม
ส่วนมากจะซื้อสามตัวนะเจนุช
เด้นี่ นี่เด็กก็วงให้อยู่นี่
เกือบสามตัวเลยนะ
นี่เด็กก็วงให้อยู่แหม
ไหนยกยกให้ดูอีกรอบนึง
นี่แหมวง
เออ
เดี๋ยวจะว่าไม่ถูก
ให้อยู่แหม เนี่ย
มันออกสามหกหาเจนุชถ้าเลขทั้งหน้าเป็นเลขหกนี่สามตัวตัวทุนแล้ว
แม่น
อืม
เนาะ เสียดายค่ะ
อุ้ยเสียดายคักว่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับผมแนวทางมันก็เป็นธรรมดาก็ถือว่า
อืม
ยังพอไปได้
พอไปได้มัน
<laughs> พอ
อ่ะ
เฉียงเฉียงอยู่
ไปได้
แก้มือไหม
มันเฉียงให้อยู่
เสียงอยู่
เฉียงเฉียงอยู่
เจนุช เจ้าฝันจังไดก็ได้กินผู้เดียวหัน
ฮะ
จากแก้วเสียงเลขนั้นเมื่อนั้นเว้าหมู่ฟังนะ
โอ้ยกินผู้
อืม
ไม่ดวงไม่ได้กิน
เดียว
อืม
ได้กินแต่ปลา
เออ
อืม
แล้วก็ได้แม่กินปลาแล้วก็มาได้ขี่ม้า
อืม
ยิงปืนนั่นล่ะ
คนเดียวเลย
คนเดียว
แม่ดวงไปใส่
แม่ดวงขี่ Fortuner ไปใส่ดอกบ่กินน้ำเขาแหม
ขี้นี้ โอ้ยเสียดายเนาะ
เออ
ก็แม่ดวงเจ้าไปใส่ข่อยสิไปก่อนพุ่นนะไปหากับหมู่ข่อยกันเด้อนั่นเอาเจ้าก็เอาตามใจเจ้าข่อยนั่งกินผู้เดียวเลยว่ะก็นั่งผู้เดียวตัว
เออ เออ
อืม
เฮ็ดจังไดโอ้ย
ทิ้งแต้มบ่ได้ซ้ำ
เอาเนี่ยว่า
เขาก็ถือว่า
เอาไหมเอาไหม
เข้าอยู่นะเจเนาะ
มันออกตัวเก่าซื้อดอกเกนี่
อืม แม่น
เกียบเนาะเจ้าซื้อห้าเจ็ด
โอ้คักคักคัก
ซื้อห้าเจ็ดคักคักมันออกสู่เก้าโอ้เสียดาย
โอ้ย
ทั้ง ทั้งโขงนี่ก็มีแต่เจ้าแล้วที่เข้าเนี่ย
คันคอ
อืมแม่นอยู่
<laughs> โอ้ยดอ
กินผู้เดียวอีหลีเนาะ
มันเป็นตัวเก่าเนาะ
มันกินผู้เดียวอีหลี
เออ
เออ
ก็ถือ
แต่ว่า
ถือว่าปู่เราแม่นอยู่นะ
แม่นเด้อ
เจนุชกันไว้ฟุกไปถือว่าฟุกนะลูกฟุก
แม่น ลูกฟุกไปยังวะ
ที่แรกว่าหนึ่งสี่คักคักเลยติเจ
อืม
เต็มเต็มเด้
ไปหยังคือบ่ออกหนึ่งสี่เนาะ
เอ้าแม่น แม่นมันมีเนี่ยเฮาว่ามันอาจจะมีหยังสักอย่างเนาะ
เออ อืม
อืมเดี๋ยวเฮาเลี้ยงไหมเฮาเอาไหมเจ
เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
เฮาก็ผิดอยู่ดิผิดเฮาก็ผิดตรงที่เพิ่นเอาของมาอยู่นั่น
อืม อืม
เอาไข่มา
อืม โอ
เพิ่นบ่
เอาไข่มา
้
มักเพิ่นบ่มัก
เอาไข่มาสามสิบหน่วยดิ
เออ
ที่ที่นี่
ไปลงน้ำไหมไปถิ่มลงน้ำไหม
ที่ที่นี่ไม่ชอบของคาวเนาะชอบแต่ผล
แม่นเพิ่นบ่มัก
ไม่
ไม้
ของคาวเด้อ
เพิ่นบ่มักของสด
เพิ่นมักของหวานเด้อเว้าซะ
อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบของสดใช่ไหม
ใช่ของคาวของลบเลยพอเลย
อืม
อืมแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าท่านก็ถือว่าให้แม่นอยู่
อืม
ให้แม่นอยู่
เดี๋ยวแก้ใหม่รอบนี้รอบนี้ไม่เอาไข่ดิบ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
เออบ่บ่ได้คือเพิ่นบ่มักแล้วเราค่อยแก้ไขไปเนาะ
บ่บ่ เออซุเที่ยเขาคือบ่มีไข่มื้อนั้นคือมีไข่บ่เข้าใจ
อืม
เออแต่ไม่
อืม
เออ
เป็นไรครับผม
บ่เป็นหยังงวดนี้เดี๋ยวเบิกทรัพย์กับเจนุชสิเอาแคนๆมื้อนั้นเราเอาอยู่นี่เนาะเจนุชเห็นตัวใดก่อนหนึ่งห้าสามชัดชัดติ
แม่น หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งสามหนึ่งสามห้าเราเห็นน่ะ
ชัดเลย บ่
หนึ่งสามห้าเด้เราเห็นน่ะ
ติเจ้าคือลงหนึ่งห้าสาม
อันนี้เอาหนึ่งเราเห็นหนึ่งสามห้าเด้
ติ
เลขสามอยู่กลางเด้อยู่นั่นเด้
แต่ว่าข้อยเห็นน่ะเลขหนึ่งกับเลข
อืม
ตกจะได้เฮาเด้เนี่ยเนี่ยเราเห็นหนึ่งสามห้าก็ยังว่า
สาม อืม ติ
เออ
อืม
บาดนี้ข้อยเห็นหนึ่งสามข้อยก็เลยบ่ปากว่ามันตัวเดียวกัน
แต่ไม่เป็นไรครับผมแนวทาง
เดี๋ยวเราเอาไม้เขียนแขนเนาะเอาให้มันมีสมาธิกว่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปู่เราอยากสร้างอีหลีปู่เรา
นี้เนาะ
เออ
อยากให้มีอีหลีเราอยากให้สร้าง
อื
อืม
มโอ้น่าจะมาหนึ่งสี่เนาะเจนุชเนาะ
โอ้ยเจนุชเอ้
อืม
ย <laughs> ข้อยเสียดายแทนเจ้าหนึ่งสี่หั่นน่ะโอ้ยคันแม่นออกตัวนี้รวยเบิดประเทศเด้อเจ้ดังหลายเด้สิบสี่หรือมันดังโพดบ่เหรอ
อืม
ดังแฮง
ดังแฮงเนาะ
มุนเอเด้
เขาอั้นเด้ติเจ้
อันเลยซื้อบ่ได้
ซื้อไสก็บ่ได้ติ
บ่ได้ก็เลยไปนองไปลองใส่หนึ่งสามสามหนึ่งนี่แหละอันนี้ล่ะตัดเลนเลย
ก็เลยได้
อืม
ก็เลยได้เงินสองหมื่นโอ้
แต่ก็ยังขาดอยู่
ย ขาดคือเก่าขาดทุน
อืม
<laughs> ก็พอได้ป่นแล้วไหมเนาะเจนุชเนาะ
ก็พอได้กินซื้อปลาทูป่นอยู่ว่ะ
เออ
โอ้ยเกือบไปเกือบไป
อืม
ครับ
ก็ยังว่าดีอยู่
อืม
หลุดทุนก็คือขาดหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
ก็ขาดอยู่หรอกแต่ว่าขาดหน่อย
อืมก็ขาดคือเก่าว่าติแต่
ครับ
ขาดคือเก่า
ว่าขาดน้อย
แต่ว่า
ดีกว่าเต็มๆเนาะ
เออ
แต่ถ้าถามว่าเข้าไหมถ้าจะไปตัดเล่นมันก็ถือว่าเข้า
เพราะว่า
เข้าเต็มเต็มเลยเด้อถ้าตัดเลนน่ะ
นะเพราะว่าเน้นอยู่นะฮะ
เจนุชเน้นตัวนี้เลย
เน้นอีดีเน้นคักอีดีเด้
ครับ
อืมเม็ดเดียวหางเดียวเจ้าบอกหนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้า
หนึ่งห้าสามนี่ นี่ล่ะเน้นตัวนี้คักอีดี
อืม แม่นเจ้าเน้นตัวนี้คักๆเลยเจ
แม่นเน้นอีดีหรอเด้
อ
เน้นคักอีดีหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสามอยู่เห็นบ่เจนุกยังว่าเน้นอยู่
ื ม อืม
ถ้าเต็ดถ้าตัดนี่ก็เป๊ะเลย
อืม เสียดายแท้เนาะ
โอ้ย
แต่ว่าเขาเจ้าอั้นซ่าอั้นซ้ายได้เด้เจ้เลขหนึ่งเจ็ดนี่
คือ โอ้อันอีหลี
อืมอั้นอีหลีว่ะ
เลขห้าเจ็ดเพิ่นก็อั้นคือกันแต่มันอั้นอีหยังคักเนี่ย
อืม มันดังเด้
มันดังห้าเจ็ดกับห้าเจ็ด
หลายอาจารย์ปะทะกันเด้
กับหนึ่งสี่นี่ดังแฮงนะ
ครับ
อืม
ว่ามันคือยากแท้ก็เลยลอยไปซื้อหนึ่งสามซะหั่นดอก
อืม
ก็ได้พอซื้อปลาทูป่นยังวะ
เดี๋ยวเราสิแจ้ง เอฟ ซี ต่องวดกันใหม่นะเจ้เนาะ
เรา เออ
อืม
เราไม่ได้ดึงตัวหนึ่งสามออกมาด้วยนะเสียดายตรงนี้แหละ
แม่นมันมันผิดตรงนี้แหละเราบ่ได้ดึงออก
เออ
เจ็ดสองอะไร
มา
เจ้ามักหนึ่งสี่เนาะ
ดึงออกมาหมดโอ้ย
เออ
แต่ยังว่ามักหนึ่งสี่ว่าติ
ดวง
ดวง
เออ
เออ ตัวอื่นดึงมาหมดยกเว้นหนึ่งสาม
แปลกนะ
ยกขึ้นหน่อยครับผม
นี่แปลกมากเลย
สังเกตดูตัวอื่นนะดึงมาหมดนะ
เออ
ตอนนี้ตัวหนึ่งสามคือบ่ดึง
เออ
บ่ดึงแหม
อ่า
เอามือออกนิดนึงครับ
ย้านมันหลายจ้ะ
ข้างล่างครับไม่เห็นเบอร์โทร
เอาโทรเข้ามาศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่
ตัวอื่นดึงหมดยกเว้นตัวหนึ่งสาม
อืมแปลกมาก
เออเรามักสิบสี่ก็เลยบ่ดึง
แล้วก็หนึ่งห้า
โอ้อันอื่นคือดึงออกมาอันนี้บ่ดึงแหม
<laughs> บ่ดึงแหมอันมันบ่งามแห้มเจ้
โอ มันเข้าเฉียงเฉียงๆนะเจเนาะ
เอออันอื่นเพิ่นอันอื่นดึงออกมาหมดแหมมึงเนี่ย
<laughs>
เออ
อันนี้บ่ดึงแหม
เออ
ไหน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 
เลขบ่งามแหมเจ้เออ
เนี่ย พวกนี้ดึงหมดเด้
อืม อันอันอื่นดึงหมด
แม่น
หนึ่งสามมาดึงออกมาแหม
เออ
อืม
งึดหลาย
โอ้
แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าตัดเล่นก็ถือว่าเข้าอยู่นะ
แก้ตัว
เข้าอยู่
ครับถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ตัดก็ไม่เข้า
ใหม่
แม่น
อ่า มันมีสองสองแบบ
แม่นมันมีสองแบบ
แต่แต่แต่ต้องขออภัย เอฟ ซี คือว่าเจนุชเน้นหนึ่ง ซี
แม่น
ครับ ต้องขออภัยเนาะก็คือว่าถ้าถามว่า ถ้าเกิดไม่ซื้อมันก็หลุดอ่ะ เออเอาง่ายๆนะมันเฉียงเฉียงๆนะ
แม่น มันเฉียง
เจนุ เจนุซื้อกันไว้ซื้อบ่ตัวนี้
มันเฉียงเฉียงๆครับ
ซื้อกันนะเนาะบ่กันสิได้บ่สองหมื่นน่ะกัน
บ่ได้ตั้งใจซื้อ
เออ
ไว้ซื่อเดะนี่
<laughs>
แมนอยู่
เออ
แต่มันก็ยังมีอยู่ในนี้
ไปซื้อสิบสี่
มันยังมีคือ
เออ
เออ
เก่า
อืม
เบิกทรัพย์แห่งขี้ร้ายตัวเห็นสิบสามแต่ว่าบ่ซื้อ
ก็เป็นแนวทางนะครับเอฟ
โอ้
ซี ครับ
ย
ผมบ่มักแหมเจ้
เพิ่นก็บอกแล้วอย่ามาแข่งก็ยังเว้าอยู่
เออ ข้อยก็ไม่มักสิบสี่นำเจ้านี่ล่ะ <laughs>
เออ
เอาไม่เป็นไรครับ
สู้ต่อนะ
เดี๋ยว สู้ต่อ
สู้ต่อ
เออเอา
สู้ต่อ เอฟ ซี เอฟ ซีสู้ต่อเนาะ
สู้ต่อสู้ต่อเอาขอโทษเอฟ
ครับผม
ซี ก่อนสำหรับผู้บ่ถูก
ขอโทษครับขอโทษก่อน
เออขอโทษหลายๆเด้อเอฟ
เนาะขอโทษหลายๆเด้
ซี
อเออ
อืม
เจนุชก็
เต็มที่แล้ว
หวังว่าเต็มที่คือกันล่ะ
เออ
ครับผม
ได้
เอาหมดเอาไม่เอางวดต่อไป
แมน
เออ เจนุชเพิ่น
สู้ๆนะคะทุก
อ่า
สู้ๆเนาะ
คน
สู้ๆจ้าเจนุชเดี๋ยวหามือตองวดนะจ้
จ้าสู้ๆสู้ๆจ้
ครับผม
า
า